ทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับลุงเด่นมาอยู่ตลาดนี่นะครับแต่ว่าตลาด หลว
เออนม
เวียงภูกา แขวงหลวงน้ำทานะครับมันจะเป็นมีเจอตลาดจีนนะครับเขากำลังเขาขายผลิตภัณฑ์ของอาหารจีน
นี่นมเหรอนี่นม
นมนะครับ
นี่นม
ที่ว่าลุงเด่นดูเนี่ยอย่างแบบเพิ่งใจลุงเด่นเพิ่งใจนี่ครับ
เอาไอ้มักจิ้น
คล้ายๆครับผมดูสารคดีจีนนะการทำอาหารจีนในพริกหม่าล่าพวกนี้ครับ
สไปซี่ฟิช ปลาเผ็ด
咸，我也不知道咸不咸，那个我没
เอาไปผักอีกแล้ว
ปลาเผ็ด
吃，但是这个的话应该咸一点。
8,000 กีบอ่ะ ก็40 บาท
ประมาณนั้น
แล้วก็มีซอสด้วย แล้วก็มีซอสด้วย
这个味道好，每个人都。
แต่ผมจะเอานี่อยู่ว่า8,000กีบพอดีนะผมเหลืออยู่8,000เลยนะ เดี๋ยวจะไปคลิปนี้ให้ไปดูใน ผมจะไปทำกินมั่วๆแถวบ้านผมนะ <laughs> สูตรแบบมั่วๆไปบ้านเรา
这种啊，这种3.5万，3万是这种。
อันนี้ 8,000เนาะ 8,000กีบครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ประเทศไทยเขาครับว่าจะ
8,000นะ
ลุงเด่นจะไปทำเมนูอย่างกิน
ลดบ่ลดได้บ่
嗯，录不来了。
ลดบ่ได้เหรอ
<laughs> ไป
他说录来。
ครับ เราไปดูลุงเด่นจะเห็นดูสารคดีเขาทำ
เบียร์อะไรเนี่ยเบียร์หนึ่งลัง8,000 80,000 กีบ 80,000 กีบ
กี่บาทล่ะแค่แปดนี่กีม
ของ300
<laughs> ฮะเบียร์นะ
300ปลาย
เบียร์ลังนึงนะ
เออมันเขียนว่า 80,000 กีบ
แต่ฟังแล้วนะครับดูเบียร์มันจะขายแล้วก็เขาคืนขวดนะเบียร์แล้วเนี่ย ซื้อเสร็จก็มาคืนขวดเหมือนบ้านเฮาสมัยแต่ก่อนนะครับเนี่ยเบียร์ลาวเป็นลัง
คืนขวดได้ลังประมาณ6,000เนาะ
ๆครับ
20 กว่าบาท
ต้องลังอะไรกันนะ
ก็ตะกี้มันเขียน80,000ซึ่งมันถูกอ่ะปัจจัยก็
บรรยากาศ
มันต้องเป็นแสน
อันนี้เวียงภูคาเนาะ
เวียงภูคาเมืองระหว่างทาง
ครับ ที่จะไป
ห้วยทรายครับ หลวงน้ำทา
ที่บอกจะไปลงน้ำทานเนาะครับ
เพราะว่าจะเข้าหลวงน้ำทาอีก60 โลประมาณนี้ขึ้นดอยเลยดอยอย่าง
ครับผม รอเดี๋ยวรอเมนูรอที่ตามเมนูนี่ครับเราจะไปทำอย่างกิน นี่ครับได้มานะครับ
เดี๋ยวสิซอยเอง
พริกมาลานะครับ
เอาขนาดใด
พ ริกมาลาที่เราเดินเตรียมมานะครับได้มาจาก เมืองลาวนะมันเป็นของจีนแต่มันบอกว่า spicy fish น่าจะกินกับป่ามั้ง แต่ว่าผมเคยไปดูคลิปสารคดีจีนอ่ะ เขาทำน่ากินคลิปนี้ผมเคยทำแล้วกับบ่เคยทำครับแต่ว่าจะลองทำดูใส่หม้อไฟร้อนๆครับโรงเรียนใจทรัพยากรโรงเรียนวันนี้มีหัวใจหมูนะครับ หัวใจหมูแล้วก็อันนี้น่าจะอร่อยแมงกะพรุน เนื้อน่องลายนะครับผักเยอะๆแล้วก็มีเห็ดนางรมหลวง กินแบบเป็นออเดอร์ตอนเย็นๆครับกินเบาๆอยู่ที่บ้านนะครับนี่ครับเห็ดนางรมหลวงซอยแล้วก็เอามาย่างตัวเองนะครับ แล้วก็ใจหม้อไฟตัวนี้ครับ หม้อไฟตั้งน้ำมันเดือดเขาก็ นี่เลย ก็เมนูนี้ผมมีอย่างครับซอยแค่หัวใจ จิ้นหมูก็สั่งไว้แล้วแต่มันย่ำหมาเตียก็เอากินแต่หัวใจผมอยากกินหัวใจแล้วก็แมงกะพรุนครับ น้ำเดือดๆแล้วก็เอาพริกมาลาราด ใช้ตะเกียบจิ้ม กินกับน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ลวกกินกับวาซาบิก็ยิ่งใช้ครับอันนี้เอามาโชว์แต่อันหลังๆเนี่ยซอยเรียบร้อยแล้วครับ โอ้น้ำดื่มน้ำลายตำอื้อนะครับเป็นเมนูกับแกล้มตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวพากันไปซอยเลยครับ ครับมาแล้วครับที่มาอ้าวพาเลย
เริ่มสิพาแล้วครับ
พาเลยครับ มันเป็นฟิตน้ำแข็งหน่อยนึง
แต่มัน
ซอยเป็นเส้นซอยเป็นซอยนะครับเดี๋ยวผมซอยให้ดูตัวอย่างกัน
มัน อันนี้ มันเย็นมันเย็นอยู่
มันต้องซอยตอนเย็นนะครับมันจะได้ซอยง่าย นะครับ
เดี๋ยว
ซอยมันเป็นชิ้น
สักแป๊บหนึ่ง
ถ้ามันเย็นถ้ามันเย็นเนี่ยมันจะซอยง่ายแล้วก็เนื้อมันจะสวย
ช่วย แมนแมนแมน
ครับถ้ามัน ที่ว่า หมูสามชั้นเนี่ยนะเขาก็ใช้เครื่องสไลด์ใช้ตอนเย็นๆเนี่ยครับ
ยันบาดมือเนาะ
เดี๋ยวผมซอยก็ได้ ได้ตียังวะนี่ใกล้ปีใหม่แล้ว
<laughs> เอาอีกแล้ววันดีไหม
ใกล้ปีใหม่แล้วครับ ใกล้ปีใหม่แล้วนี่ ครับ
โอ้ย
สังสรรค์ทั้งแห่งปีครับ ซอยให้เป็นเส้นๆยาวๆใช้เวลาซอยแป๊บนึงครับ
เฮ็ดไอ้อิหยังก่อนเนี่ย
เห็ดนางลมหลวง เขาย่างอร่อยมากอ่ะเดี๋ยวดีซอยต่อละ
แพงขนาดแพง บัก200กว่านี่
มาถึงครับถูกอยู่กิโลในไม่คอกิโล60 บาทนี่ดีซอยร้อนแป๊บหนึ่งครับ นาเลกับเมานี่นาเลที่ภารกิจ มันมีคลิปในสารคดีนั่นแหละมันจะ
ผู้สาวหลายผู้สาวหลายมันธรรมดา
พริกมาลา ครับ ตักน้ำทะเลห้อนๆเดือดนะใส่ปุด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  ได้รอติดตามครับ ครับผมนี่ครับ ได้มาแล้วครับเนื้อน่องลายหัวใจหมูแล้วก็
เดี๋ยว เพื่อนผู้สาวไอ้แม่
แมงกะพรุนนะครับ มีกระพร้อมนะครับนี่นะครับ แล้วก็
อะไรนะ
พริกมาลาเตรียมพร้อมน้ำซุปเลยไปต้มละรอน้ำซุปใส่เลยครับ เริ่มต้มน้ำซุปไปเรียบร้อยนะครับน้ำซุปกระดูกหมูนะโดยใช้ซุปไก่ก้อนซุปขนอก้อนครับมันง่ายดี เติมน้ำซุปไปให้มันเดือด ครับ เร่งไฟให้เต็มที่นะครับจืด อากาศ สุดยอดของความร้อนเลยวันนี้ อากาศโคตรร้อนครับเราลองเปิดดูว่าข้างในมันจะเป็นแบบไหน บอกตรงๆยังไม่เคยชิม รับรองไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน นี่ครับจืบนี่อ๋อมี อย่างน่าจะเป็นโคตรเผ็ดเลยนะครับเนี่ย ครับ มีพริกแห้งแล้วก็มีพริกน้ำ นี่ครับแล้วก็มี อยู่ในถุงนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวลองเปิดดูครับ ลุงเด่นจะเทใส่ พริกเนี่ยเทใส่ในหม้อเลยนะครับ ผมเคยดูหลายคลิปแล้วเขาใส่กันอย่างนี้นะครับ
ไอเดน
ครับนี่ครับมาแล้วครับพริกมาล่าเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลย ตั้งน้ำมันห้อนนะครับมาดูใกล้ๆเลยนะครับ ตั้งน้ำมันห้อนเอากับเอาพริกนี่แหละ อาจจะไม่เหมือนใครหรือไม่มีใครเหมือน พริกมาล่านะครับใส่ไปเลย ให้มันเดือดละอุเลยนะครับ อีก มัน ประเทศจีนมันมีมณฑลหนึ่งนะที่เขาจะกินกันแบบเผ็ดๆแบบนี้นะครับ
กิมจิเหรอ
เขาจะกินกันแบบเผ็ดๆแบบนี้แล้วก็
พี่เด่นเอาอะไรครับเนี่ยเอา
อ๋อยังครับยังครับแล้วก็ อันนี้ผมหัวมันคืออย่างผมก็เปิดดู
กิมจิกะ
เป็นผงแป้งครับเป็นผง
อันนี้เหรอ เหมือนพริกแกงบ้านเฮากะ
ครับ
พริกไทย
ใส่ลงไปเลยเขาให้มาเท่าไหร่ก็ใส่ตามเขาใส่เลยครับ
ใส่ไปเลย ตามสูตรเขา
พริกแห้ง
คิวได้มาบ่
พริกแห้งยังเผ็ดเลยครับ นี่ครับ
แล้วเอาขาคิวท่าน
ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยครับ
แกท่านนั่นแกท่าน
ปลาโคตรเผ็ดเลย หมอปลาดูพริกครับสุดยอดเลยครับอ่ะโอเค เดี๋ยวก่อนลองมันเดือดเดี๋ยวเราจะจิ้มจุ่มมาชิมดูครับโอเคครับแป๊บหนึ่ง นี่ครับโอ้โหเดือดเต็มตีเลยมันเหมือนที่ผมดูเป๊ะเลยนะครับเวลาชิมนะครับจูบ นี่นะดูเอานี่ดีกว่าครับ ชุบ นี่ แบบนี้เลยครับ
อัน อ๋อเดี๋ยวเป็น กี่มาละ
ครับ พริกหมาล่ามาชิมดูครับ
แบบนี้
พริกหมาล่า อันนี้เผ็ดอย่างเผ็ดเลย
เอาทำไมข้างหนึ่งคือใส่สูทนอน
โอ้สาวๆหลายเว้ย
คือเป็นได้แท้
มีแต่ผู้สาว
ใส่สูท
จื้อครับ
อยากกินของอร่อยก็ต้องตามมา
มาชิมดูพริกหมาล่าหน่อยครับ ครับ
นี่เด้นางนี่เด้
พอดีเลยจะให้ได้ชิมทุกคน
เหมือนท่านที่ว่าบ่มีเสียงตัวโมได้เนี่ยต้นนั้นยาเอาก่อนมาหนึ่งว่า
ครับ มันห่อนนะเดี๋ยวชิมมาดูครับ
อ้าวไปอยู่ที่ของแม่
ชิมมาดูหน่อย
ล่ำลือกันว่าของอร่อยอยู่ที่นี่
หยุด มาด้วยมาด้วย
ครับ ชิมมาดูหน่อย
นั่งเข้าไปนั่งตรงนั้น
ตามมาเขาว่ามา
เขาว่า
ต้องมาพิสูจน์
เดี๋ยวยายรวยละไปกินยายก่อนที่ยังเกิดอีก
อ้าวต้องมา
มาชิม
คล้ายๆบอกแควนนะครับ
พิสูจน์ชิมมาชิม
มารวยไปอยู่ที่ตัวเองเลยเห็น
คล้ายๆกลิ่นของมะแขวน
โคกหรือยังพรุ่งนี้นะ
กลิ่นมะแขวนครับ
เห็นครกใหญ่หรือยัง
เห็นแล้วเอามาอีนี่
ดูเอา
พรุ่งนี้
เดี๋ยวจะให้สาวๆชิมก่อน
มากองกันนะแล้วจะแบบว่าใส่ถาดใหญ่ๆแล้วก็แบบบึ้มแล้วก็แบบมากิน
อ๋อเดี๋ยว เขายกหม้อลงมาข้างล่างเลยเนาะ
มันบึ้มไม่ได้มันเทไม่ได้เลยมันใหญ่
เดี๋ยวจะยกหม้อลงไปข้างล่างเลย
เอาหม้อมานี่เลยค่ะแผนกชิมรอที่นี่
ครับครับครับ ครับเนี่ยนะลุงเด่น
พร้อมแล้ว
ชิมดูทีหนึ่งก่อน
อันงานสิมาสั่งของขาย
พริกหมาล่า ครับ
โร่มยังก็
ปีใหม่แล้วครับ
ไปนั่งข้าวเดี๋ยวครับเนาะ
นี้นะพรุ่งนี้อย่าลืมนะพรุ่งนี้ทีเด็ดเลย ทะเลแตกเลยพรุ่งนี้ กระดูไม่เรียบร้อย
ครับ
เข้าเรียนเรียนเดาอะไร
ดูแบบ มันออกเผ็ดๆแต่มันหอมกลิ่นบอกมันคล้ายๆบอก
โอ้ย เฮ็ดกำเดาไหลอยู่น่ะ ไอ้โก้กำเดาไหลอยู่
มันจะออกเผ็ดชาครับ
พรุ่ง
มันจะออกเผ็ดกินของเผ็ดชาครับ
นี้นี่นะทะเลแตกเลยนะ
ออกชาชาหน่อย ชาชาลิ้นนะครับ
เขาเอาสไตล์ประเทศผู้นั้นเนาะแต่ว่าให้ร่วม
ชิมดูครับ
เอาเส้นร่วม
เดี๋ยวต้องให้สาวๆไปจิ้มครับ
น้องต้องไปช่วยกันว่าเนี่ยต้องไปช่วยยกมาป่ะ
ไปช่วย
ยกแล้วครับยกแล้วครับ
ต้องไปช่วย
ครับยายมาแล้วครับเดี๋ยวให้สาวๆมันชิมดูหน่อย
อันนี้เนื้ออะไรอ่ะ
เนื้อน่องลายครับเดี๋ยวมาดู
วัวเหรอ
เนื้อน่องลายวัวครับมันอาจจะเหนียวหน่อยนะแต่ว่าแมงกะพรุนอร่อย
มันสาวมาจากนั่นคุณได้แฟนกลับมาจาก
อยากกันเดี๋ยวนี้เนี่ยอะไร
อ้าวก็ต้องมีโคราช
เบี้ยใหญ่กว่าเนี่ยอะไร
มาจากไหนก็
โคราชโคราชแฟน
อ๋อ
ไปป่ะ
เบี้ยใหญ่กว่า
ไปไป
ลวกเลยครับลวกแล้วก็จิ้มกับ
เอาหอยที่เขาลวกก่อน
ครับ
จับแบบไป
นี่ครับ
ใครลวกไว้เราเอานะ
นี่นะครับตรงนี้นะครับอย่าลวกนานพอดีเลย
อ๋อพอดีใช่ไหม
ครับกัดเลยครับ
เป็นไปนั่นเปิดโลกตัวเองเด้อจักสอง
ยก
แซ่บบักขนาดพูดแล้ว
แต่ว่ามันอาจจะเป็นรสชาติเหมือนเราไปกินประเทศจีนแล้วกัน มันเป็นกลิ่นของพริกหม่าล่าครับพริกหม่าล่า
รสจัดอ่ะ
ครับ
อยู่ให้นานหน่ออะไร
นี่เนี่ยนะกัดแมงกะพรุนมันจะกรอบ
เนื้อมันแบบกรุบๆอ่ะ
ครับมันจะกรอบกรุบ
เขา
เจ้าของเนี่ย
คนไม่จำเป็น
อันนั้นอาจจะเหนียวหน่อยนะครับมันเป็นเนื้อน่องลายแต่เหนียวไหม
ร้อน
ร้อนหน่อยนี่ครับละเลงกันใหญ่เลยเดี๋ยวเอานี้ครับชุบแมงกะพรุนเขาใส่เข้าไปมียูนแมงกะพรุนครับยายพอแล้วครับ
อย่างนี้บอกว่าไข่ไส้หมอนน้ำแน่
เอาเลยจ้าเลยครับผม
ครับนี่
มา
นี่
เอา
มันต้องใส่น้ำจิ้ม
อันนี้พอละ
พอจ้า
มันก็เผ็ดพอประมาณ แต่ว่าเอาจิ้มกับน้ำจิ้มซุกี้อ่ะพอดี
เราอยากนี่ให้ชิมรสชาตินะไอ้น้ำซุป
บอผมรักษาน้ำหนัก
ยังไงครับ
รักษาหุ่นได้
เดี๋ยวผมจะใส่พวกผักลงไป อันนี้แต่ว่าผมเคยดูในสัตว์ที่เขาทำเขาไม่ใส่ผักนะ แต่วันนี้ลุงเรียนจะใส่ผักเลย จัดเลยครับ
ใช่เลย
เห็ดอาจจะใหญ่ไปหน่อยเดี๋ยวตัดเอามีเยอะเห็ดในตู้เย็นผัดตัดแบ่งตัดแบ่ง
ผมซอยเห็ดให้ดีกว่า
อันนี้คือของเจริญอาหาร
ครับมียาฆ่าเชื้อนิดนึงปีใหม่
เอ้ามันก็ฆ่าเชื้อก็ได้
ชิมหรือยังชิมหรือยังครับ
โอเค
ก้อยชิมเฮ้ยแมงกะพรุนจะสุกแมงกะพรุนจะสุก
อย่าให้
พอดี
ทำไมต้องให้ก้อยชิม แต่ว่ามันใหญ่นะเนี่ย
เห็นมันใหญ่เกินอ่ะ
จริงๆถ้ามันอยากเอาใส่จานนะครับแล้วก็กัดเลยกัดเอาทีละหน่อย อันนี้จริงๆอันนี้ผมเอามาโชว์ไงแต่ผมไอ้ข้างล่างเนี่ยมันพอดี
อ้าว
แต่อันนี้ได้กินได้ใส่จานนะครับ
เลยนั่นแหละ
นี่นะครับนี่จะอร่อย
ตาเหลือกเลยทีคำนี้ตาเหลือกเลยตาเหลือกเลย
ใช่มันก็ต้อง
เห็นว่าหน้าใต้ตาเหลือกเลยพี่โบคำนี้ตาเหลือกเลย
ได้ตีกันนะครับ
จุ่มๆเนี่ย
จุ่มครับจุ่มอันนั้นหัวใจหมูลองชิมหัวใจหมูครับ
สีจุ่มสีเสียแหละ
เดี๋ยว
คนไม่จำ
ครับชิมดู
นั่งเดี๋ยวเสิร์ฟให้
ชิม
มันต้องจุ่มใครจุ่มมันวะ
ใช่ใช่
แบ่งไปใส่จานจะดีกว่ามั้งฝั่งนู้นน่ะ
เนี่ยเอาพอประมาณนี้ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ได้แล้วครับได้แล้วหวานอย่างนี้เดี๋ยวเราเอาจุ่มนิดนึงเอาจุ่มนิดนึงเอาคนๆหน่อยก่อนจะชิม
ใส่ถ้วยมา
คนในน้ำร้อนแป๊บนึง
ผม กินนะครับบ๊อบอะไร
เอานางเมืองเขาเจ้ายังไงเนาะ
หวานไหมหัวใจหมูสดๆหวานไหมครับ
หวาน
หวานไหม
เข้ากับน้ำจิ้มอร่อยมาก
ครับ
ยังไม่ต้องเมื่อกี้กินไม่จิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยอ่ะ
จริงๆผมน่าจะซื้อมาหลายถุงนะถุงละ
ไม่ต้องซื้อเอาหน้าผมจุ่มนี่อร่อยแล้ว
50,000 กีบ 50,000ไหม5,000 กีบ40 บาท
นั่งแก่บ้าน
โอ้ยถึงทีวะ
อันนี้ข้ามไปซื้อที่ไหนที่
ข้าง นี้ละ
ครับ ไปซื้อที่เวียงภูคาเป็นตลาดจีนนี่ครับซวยกันเต็มที่เดี๋ยวเรียนซวยต่อครับ
ลวกอีกไหมเนี่ยต้องเอา
ให้ผมหั่นเห็ดได้ไหมพี่เด่น
ครับครับหั่นได้ครับจัดได้เลย
ผู้ใดอยากกินผักก็ใส่เลย
ครับอยากกินผักก็ใส่เลยทีนี้เราก็มาประยุกต์ให้มันเข้ากับบ้านเราเดี๋ยวเราเรียนชิมดูนี่เหมือนกัน นี่ครับ
ทีนี้น้ำซุปนี่มันน่าจะเข้ากับไอ้นี่
ได้ครับ
มาแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหั่นเห็ด
ครับเอาไปหั่นให้หน่อย
ยอดมะระหวานอ่ะยอด
อ๋อโอ้
ใหญ่เลยป่ะ
ครับ
โอ้ยอันนี้เนาะ
ข้าวเหนียวบ้านเราเฮ็ดเข็มทอง เอาเฮ็ดคำพูดใส่ก่อน
เป็นข้าวเบียร์หม้อหั่นให้แป๊บนึงครับ
เคยเห็นเห็ดน้ำทามไหม
เป็นคือจังน้ำคือจังงานเกาหลีของกินเกาหลีเห็นไหมรสชาติแบบนี้
เดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จแล้วจะเปิดสารคดีให้ดูว่าไอตอนเขากินเนี่ยมันกินอย่างนี้นะอร่อยขนาดไหนนี่ครับ
เป็นยังไงดี
แต่ว่ามุมกล้องเขาถ่ายจะสวยกว่านี้มากแล้วก็กินโอ้โหผมดูแล้วหนีไม่ออกเลย เจอต้องซื้อมาครับชิมดูอีกทีหนึ่ง
แต่แม่ก็พูดมาอร่อย
เอาเล็กกว่านี้ไหมบอกได้นะครับสั่งเชฟได้นะ
อร่อยสุดยอดครับกรอบฟังเสียงก็กรอบกรอบได้ใจ
ท่านใจ
เหมือนน้ำต้มยำนะ ได้เลย คือมันออกรสจัดมันไม่ได้ไม่มีกลิ่นคาวอะไรเลย
ใช่เลยครับเนาะ
มีด้วย
ทอดไปก้อนจังเลย
เดี๋ยวนะคุณเรียนขอชิมเห็ดหน่อยอะไรนะผ่อนไฟเหรอโอเคมันจะออกรสของเผ็ดชา มันจะออกชาครับผัดชา มันจะออกชาชาพริกพวกนี้นะชิมดูอีกทีเห็ดตกไปละ
ถ้าเป็นน้ำแข็งกินยาฆ่าเชื้อก่อนพวกนี้
จัดเลยสิ
กินยาเบาหวานก่อนก็ดีมั้ยเฮ้ยด่ะยาเบาหวานก็ดีป่ะ
แบบประมาณนั้นแหละ
หวาน
มันไม่จำเป็น
เอาใส่เลยเนาะ
หวานทุกอย่าง
ใส่ไปเลยวะ
หอมมากใครจะข้าวใครจะข้าวเห็ดเข็มทองไม่ใช่
เยอะ
อันนี้ก็
ปูขาเจีย
ฮะ
ปูขาเจีย
เราย่างเลย
ลวกก็ได้ลวกอร่อย
สุดยอดค่ะ
เอากันรถน้องพี่น้องนะเอาละครับแยกกันน้องนะครับกันรถ
ยังก้อย
ดูเลยชิมดูที
เอากันรถสองพี่น้องนะ
ยาวันอีกแล้ว
บอดี้ดูนะคะ
อ่ะอยากจะเอาน้ำจิ้มสุกี้เหรอ
เนี่ยเป็นการจุด
เห็ดเข็มทองนี่ก็เจอน้ำห้อนพาเนี่ยมันก็ซุกแล้วครับ ผมเคยไปที่ไปทานที่โรงแรมนะไปเอาโรงแรมเขาเอาให้กินสดเลย กินแบบสลัดแต่เขาไม่ได้ให้กินเยอะขนาดนี้เขาเอาแบบ2-3 เส้น แล้วเขาก็มีผักสลัดมีน้ำจิ้มของ
มันไอ้นี่นะมันไม่ชอบกินมันถ้ากินสด
เห็ดเข็มทองนะกินดูทีนะครับ
ไม่จับหรอก
หอย
คักบ่เออแม่นอยู่เห็ดเข็มนี่มันแซ่บอยู่
หวานกรอบ
อยู่ยังมาสต็อป
เห็ดเข็มมันโอเค
ไอเดนก็จะเบิร์นเนาะไอเดนไหม
อันนี้แหละที่ตอบ
ชิมกันเต็มที่กันเลยครับเดี๋ยวลุงเด่นไปซอยกินต่อ
อ่านหนึ่งหน่อย18ไอ้ไอ้ไอ้ดีบอกสั่น
ลองเอาผักบ้านเราใส่ก็ได้ ลองเอาผักไอ้พวกโหระพาพวกอะไรใส่ไปมัน
ลองจำมาแม่ครับแม่โค้มา ไอ้ไอ้ดีเบอร์ เนาะไอ้กูเป็นนังดอก
ตกลงน้ำ
มันตกลงน้ำเนี่ยมาแต่มันเดือนอยู่ไหมท่าน
ตกอ่ะเอาเลย
คิดว่านะที่ต้องเติมน้ำอีกด้วยเนี่ย
เติมเลยครับ ถ้าวันนี้ก็เติมเลยครับ เติมหน่อยๆเพราะเราไม่เคยกินเพราะเราแมงกะพรุนมันอาจจะมีความ
มันหน่อย
เค็มไปนิดนึง
มันต้องแช่น้ำไว้
ทางพี่ว่าเดี๋ยว
นี่ใช่แล้วครับ
แมงกะพรุนต้องแช่น้ำกรดก่อนมาลอกตัวมัน
ทางไหนผู้เดียวเที่ยวเว้ย
เอาเป็นคนก็มีไฟเนาะทางนั้นแม่ไฟหมด
ขอบคุณคนเข้ามาติดตามครับไปเจอลองมาซื้อมาชิมดูครับ พริกมะลานะพริกหม่าล่านะครับ อร่อยไปบ้านๆเราครับ
ไฟแรง